สวัสดีค่ะ ชื่ออุนะคะ เป็นผู้ดำเนินกิจการร้านยาเมดแคร์พลัสนะคะ บริษัทยูฟาเมดจำกัดนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ปั๊มปตทซอยวัดลาดประดุก อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ แล้วก็กำลังจะเปิดอีกหนึ่งสาขาแถวตลิ่งชันนะคะ แล้วก็กำลังจะมีแผนที่จะขยายสาขาเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆค่ะ ปัญหาที่พบนะคะก็คือปัญหาจุกจิกเรื่องการจัดการการเงินนะคะ เช่นการที่จะต้องนำเงินไปเข้าธนาคารบ่อยๆ แล้วก็ไม่มีบุคลากรในการที่จะแบ่งเวลานำเงินไปเข้าธนาคารนะคะ คิดว่าต่อไปนะคะที่จะมีการขยายสาขาการที่มีตู้ Tiger Cashbox มาช่วยเนี่ยก็จะช่วยจัดการปัญหานี้ได้ค่ะ เกิดจากการที่เราไป search หาตู้เซฟเพื่อจะมาเก็บเงินที่ร้านนะคะ ก็พบว่ามีตู้ Tiger Cashbox มีนวัตกรรมที่ช่วยจัดการการเงินให้เราได้ด้วย ก็เลยสนใจแล้วก็เลือกที่จะมาติดตั้งที่ร้านค่ะ ข้อดีของ Tiger Cashbox ที่เราเล็งเห็นนะคะ เมื่อพนักงานทำการเก็บเงินเข้าตู้ สามารถรายงานข้อมูลไปหาเจ้าของร้านได้อย่างเรียลไทม์โดยที่เจ้าของร้านนี้ไม่ต้องเข้ามาที่ร้าน เรื่องกุญแจเก็บกุญแจ หรือ Copy กุญแจแจกจ่ายพนักงานแต่ละคนเนี่ยก็หมดปัญหานี้ไปได้เลยอะค่ะ แล้วก็จะช่วยให้ประหยัดเวลาด้วยอะค่ะ คิดว่าตอบโจทย์สำหรับร้านเราที่คิดว่าจะมีการเพิ่มขยายสาขาเข้ามาอีกได้เรื่อยๆค่ะอูก็ขอฝากร้านยาเมดแคร์พลัสของเราไว้ด้วยนะคะ ร้านเราก็จะมีอยู่ที่อำเภอบางบัวทองนนทบุรีนะคะ อยู่ในซอยวัดลาดประดุกเลยค่ะ อีกหนึ่งสาขาที่กำลังจะเปิดนะคะ ก็จะอยู่ในปั๊มปตทเหมือนกันค่ะ อยู่เขตตลิ่งชันนะคะ อยู่เส้นราชพฤกษ์เลยสำหรับทางร้านเรานะคะ ก็จะมีให้คำปรึกษาผ่านทางไลน์ด้วยนะคะ หรือว่าจะมีเพจ Facebook ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ทาง ID Line นะคะ QR Code Line หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook ทักเข้ามาสอบถามปัญหาเรื่องยาได้ ร้านยาเมดแคร์พลัสยินดีดูแลให้บริการค่ะ